สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เพียงแค่เปิดศักราชไม่ถึงสัปดาห์ปฏิทินการเมืองปี 2568 ก็ดูจะส่อเค้าไปในทิศทางที่ร้อนแรงตามคำทำนายของเหล่าบรรดากูรูการเมืองและสิ่งที่เห็นเด่นชัดน่าจะเป็นพวกเหล่าบรรดานักร้องเรียนทั้งหลายที่ประกาศเดินหน้าท้าชนกับฝ่ายการเมืองหรือหมายถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั่นเองแม้จะประกาศคำขู่ไล่เช็คบิลดำเนินคดีทุกคนที่สร้างความเสียหายให้กับคนในตระกูลชินวัตร แต่ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่นับได้ว่ารุมเร้ากดดันพร้อมๆกับการเขย่าเก้าอี้ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพราะต้องเจอกับเกมการเมืองนอกสภา ผ่านการเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ยกเลิกข้อตกลง MOU 2544 ระหว่างไทยกัมพูชาโดยนายสนธิ ลิ้มทองกุลและนายปานเทพ พัวพงษ์พันธ์อดีต2แกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนัดรวมพลกันวันที่ 9 มกราคมนี้ ส่วนเกมการเมืองภายในสภานายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนและในฐานะผู้นำฝ่ายค้านได้มีการนัดหมายเพื่อพูดคุยกับพรรคการเมืองร่วมฝ่ายค้านซึ่งประกอบด้วยพรรคประชาชน พรรคพลังประชารัฐพรรคไทยสร้างไทย พรรคเป็นธรรมพรรคเสรีรวมไทย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเก็บเกี่ยวข้อมูลหลักฐานต่างๆในช่วงการขับเคลื่อนของรัฐบาลในช่วง 6 เดือนของรัฐบาลแพทองธารชินวัตร และตามกำหนดการตามคำอ้างอิงของนายณัฐพงศ์จะนัดยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแพทองธารต่อนายวันมุฮัมมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรในช่วงเดือนมีนาคมหรือก่อนการปิดสภาสมัยประชุมในช่วงเดือนเมษายน 2568 ขณะที่ปัญหาความขัดแย้งรอยร้าวของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลข้ามขั้วก็เริ่มส่งกลิ่นมากขึ้นโดยเฉพาะการส่งสัญญาณการปรับครม.แพทองธาร 1และตามรายงานข่าวคือการปรับ2เก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีคือนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนที่วิเคราะห์อ้างอิงว่ากระแสข่าวการปรับครม.เกิดจากปัญหารอยร้าวของคนในพรรคร่วมรัฐบาลที่เกิดการล้ำเส้นการเมืองกัน
กระแสข่าวปรับครม.ก็ออกกันมาตามลำดับนะท่ามกลางการมีปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาลข้อเท็จจริงมันไม่ได้มีเรื่องเลือดสุพรรณกันจริงๆหรอกและก็ไม่มีเรื่องการทลายทุนผูกขาดกันตามที่ประกาศเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นรอยร้าวจากปรากฏการณ์พลังประชารัฐวันนี้ก็จะลามไปที่รวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยเนี่ยเขามีเกราะป้องกันนะครับก็ยังเหนียวอยู่ทั้งหมดมันก็คือซ่อนปัญหาทั้งสิ้นไม่เว้นแม้กระทั่งการไปพบปะกับในกลุ่มคนของชาติไทยพัฒนากลุ่มนครปฐมคือทุกเรื่องเนี่ยมันซ่อนรอเวลาที่จะเกิดปัญหากันทั้งสิ้นแต่ว่า ยังจำเป็นจะต้องอยู่แต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องหลักโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพลังงานก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกขั้วพลังงานหัวหน้ารวมไทยสร้างชาติเขาออกมายืนขวางกับกลุ่มทุนผลประโยชน์เต็มๆเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะถูกปรับออกนั้นท่ามกลางกระแสทางการเมืองที่หนาหูนั้นก็มีมากตามลำดับและที่ไม่คาดคิดนะครับการข่าวข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็ว่ากันในอนาคตเพราะว่ามันยังมีอะไรกันไม่นิ่งกระทรวงกลาโหมของคุณภูมิธรรมที่นั่งก็ไม่ได้ว่าหมายความว่าจะมั่นคงตามภารกิจที่ดูแลความมั่นคงเพราะว่าจะมีคนเนี่ยนะครับจะมาทำหน้าที่แทนคุณภูมิธรรมอาจจะต้องถูกปลดระวางชนิดที่คาดไม่ถึง และคนที่มาทำหน้าที่แทนก็เป็นทหารยศไม่มากแต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับก็อยู่ในระหว่างการชั่งน้ำหนักแต่ว่ารอยปริในทางการเมืองก็เห็นกันทุกฝ่ายนะครับถ้าใครจ้องเข้าไปเนี่ยเพราะจังหวะการปรับครม.เนี่ย1 เดือน 2 เดือนถัดจากนี้ไปเราก็คงจะแลเห็นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็มีปัจจัยเฉพาะตัวเรื่องของคุณทักษิณเองในกรณีเรื่องชั้น 14 ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งคือมันเป็นยุคที่การเมืองไม่มีอะไรที่นิ่งกันเลยนะครับ
รองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาประเมินข่าวการปรับครม.ผ่านกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีว่าเป็นเพียงการปลุกกระแสเพื่อดูการตอบรับทางสังคมว่าเห็นด้วยหรือไม่หรือหากถามว่าลึกๆแล้วการบริหารงานของนางสาวแพทองธารที่กำกับโดยนายทักษิณอยากจะปรับครม.หรือไม่แต่ถ้าประเมินจากสไตล์การทำงานของนายทักษิณอาจต้องการปรับครม.เพื่อดูผลงานของรัฐมนตรี
ผมประเมินไปที่นะครับคุณพีรพันธ์อย่างที่คุยเมื่อกี้ว่าคุณพีรพันธ์นะครับก็อาจจะถูกเพ่งเล็งนะครับในการสื่อสารที่ผ่านมาว่าอาจจะทำให้คุณทักษิณไม่พอใจในหลายเรื่องในฐานะที่เป็นครม.ในฐานะที่เป็นพรรคร่วมนะครับแต่ปรากฏว่านะครับสิ่งที่คุณแนวนโยบายของคุณพีรพันธ์นั้นมันไปทำให้ประชาชนจำนวนมากนะครับเขาพอใจถ้าเกิดปรับคุณพีรพันธ์ในจังหวะนี้ก็อาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์รัฐบาลได้นะครับถึงแม้ว่านโยบายนั้นนะครับของคุณพีรพันธ์อาจจะขัดกับผลประโยชน์ของกลุ่มทุนซึ่งก็ทำให้ผมคิดว่าเป็นความยากลำบากใจของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยไม่น้อยนะครับถ้าจะปรับคุณพีรพันธ์ครับในเวลานี้ถึงแม้ว่าลึกๆนะครับอยากจะปรับออกให้ได้แต่ในขณะที่คุณภูมิธรรมนั้นผมประเมินนะครับว่าถ้าคุณทักษิณมีความจำเป็นจะต้องร่วมมือกับพันธมิตรฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยการปรับคุณภูมิธรรมนั้นก็มีความเป็นไปได้เพราะนะครับถ้าดูแล้วสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้คุณทักษิณไม่มีความจำเป็นจะต้องพึ่งพาคุณภูมิธรรมแล้วคุณภูมิธรรมมีความจำเป็นนะครับในเวลาที่คุณทักษิณนะครับไม่อยู่ในประเทศไทยแต่วันนี้คุณทักษิณกลับมาแล้วและมือไม้สำคัญในทางการเมืองนะครับของคุณทักษิณนั้นนะครับก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้คุณภูมิธรรมในเวลานี้เพราะมีคุณทักษิณเอง2คุณทักษิณสามารถหามือไม้คนสำคัญในการประสานความร่วมมือทางการเมืองทั้งหมดได้แล้วก็คือคุณร้อยเอกธรรมนัสเพราะฉะนั้นในทางการเมืองแล้วนะครับคุณภูมิธรรมก็หมดความจำเป็นละนะครับแล้วส่วนหนึ่งนะครับท่าทีในการทำงานในกระทรวงกลาโหมหลายเรื่องคุณภูมิธรรมเองก็นะครับอาจจะไม่ค่อย นะครับราบรื่นมากนักนะครับกับผู้นำในเหล่ากองทัพรวมทั้งภาพลักษณ์ของคุณภูมิธรรมเองก่อนหน้านี้ที่มีภาพลักษณ์เป็นคนฝ่ายซ้ายเป็นนะครับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้กลุ่มฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ไม่ค่อยประทับใจกับภาพลักษณ์ที่ผ่านมาของคุณภูมิธรรมการที่ปรับสมมุตินะถ้ามีการปรับคุณภูมิธรรมออกจากนะครับครม.เพื่อที่จะให้ทำตำแหน่งใดนั้นก็ลดแรงเสียดทานได้เยอะมากนะครับแล้วก็ความจำเป็นในการใช้คุณภูมิธรรมในทางการเมืองนั้นก็ลดน้อยลง
รองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพายังประเมินกับกองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีถึงองคาพยพทางอำนาจของรัฐบาลโดยไม่ใช่ครม.การปรับครม.จะทำให้รัฐบาลอยู่ได้เพราะยังไม่เกิดอุปสรรคต่อการบริหารประเทศแม้แต่ฝ่ายค้านจะมีความเห็นแตกต่างกันแต่ภาพรวมคิดว่ายังสามารถร่วมมือกันได้อยู่ส่วนกลุ่มการเมืองที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านเห็นว่ายังไม่สามารถทำอะไรรัฐบาลได้เพราะสถานการณ์ยังไม่สุกงอมอีกทั้งชั้น 14 หรือ MOU ยังไม่สามารถปลุกเร้าอารมณ์ประชาชนได้ ส่วนการออกมาเคลื่อนไหวของนายทักษิณอาจทำให้แรงกระเพื่อมของรัฐบาลลดน้อยลงรวมถึงแรงกดดันเสียดทานหรือข้อวิพากษ์วิจารณ์แทนที่จะไปตกอยู่ที่นางสาวแพทองธารก็แบ่งเบามาอยู่ที่ตัวของนายทักษิณแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะกระทบต่อภาวะความเป็นผู้นำของนางสาวแพทองธารชนิดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะภาพการขับเคลื่อนงานจะไปอยู่ที่ตัวของนายทักษิณหรือที่เรียกง่ายๆว่าไปกลบอยู่ที่นายทักษิณทั้งหมด กองบรรณาธิการข่าวไบรท์ทีวีรายงาน